สวัสดีครับ พ่อครับเจมส์ อีกแล้วนะครับมื้อนี้ อ่ามื้อนี้นะครับ ผมสิพาไปเบิ่ง รถที่เฮ็ดแล้วนะครับ แล้วก็ไป test ระบบ ว่ามันเกี่ยวได้บ่ มีลูกค้าหลายคนนะครับถามเข้ามาว่า เอ่อรถนี่พร้อมใช้งานบ่ครับ ก็คือรถผมนะครับ เช็คให้ทุกอย่างนะครับ เช็คระบบทุกอย่างอันใดเสียผมก็เปลี่ยนให้นะครับ สามารถ เอาไปเอาไปฮอดบ้านแล้วก็ สามารถเอาไปเกี่ยวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไป
ครับผม อันนี้นะครับเช็คระบบก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ก่อนเอาขึ้นรถ เดี๋ยวสิลอง ถอย เดินหน้านะครับ แล้วก็สิลองหมุนเกลียวเบิ่งนะครับ อันนี้ของลูกค้าอยู่ อ่าจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอปราสาทนะครับ อันนี้นี่ลูกค้าเลือกสีเองนะครับ สีล้อขาวนะครับ ขึ้นตู้นะครับ นี่หมุนเกลียวนะครับ ฝนตกนะครับสีจื้นแฉะจังหน่อย เลยบ่กล้าเอาไปไกลบ่ต้องต้องเลี้ยวหลายนะครับ ตมติด ระบบไฟนะครับ ลมนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไปเบิ่ง ระบบไฟนะครับติดทุกดวงนะครับ ตู้นะครับตู้กำลังใช้งานนั้นอยู่นะครับ ไฟนะครับติดทุกดวง เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ครับผมนะครับสำหรับผู้ใดนะครับอยากได้รถนะครับรถเกี่ยว คูโบต้า DC หกสิบ พลัสนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือไปติดตามผมทาง Facebook นะครับอวตารน้อยได้นะครับ อ่าก่อนสิลงเกียวนะครับเหมือนเดิมครับก็เราก็ควรเช็คน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็เช็คน้ำเนาะ เช็คระบบต่างๆให้มันเรียบร้อยอย่าให้ขาดอย่าให้ อย่าให้มันเสียนะครับ เอาเช็คไว้ ดีกว่าบ่เช็คนะครับ ครับมื้อนี้สำหรับเจมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมติดตามผลงานทาง YouTube นะครับ อ่าเจมเกินเกินร้อยนะครับผม วันนี้ก็ อ่าขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ